ที่เป็นวลีเด็ดของเขา ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งนี่ ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งไม่ใช่บทสวดจะต้องมาพูดเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ความ ถ้าพูดไม่เหมือนกันถ้าพูดไม่เหมือนกันทุกครั้งเนี่ยสำหรับผมนะ ไอ้ที่นั่นเขาเรียกโกหก
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
เขย่าโซเชียลกับหรั่งเอิญ
เอาเลย
Total เครื่องมือช่างคุณภาพมีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า180 ประเทศ
รับประกันคุณภาพสินค้านาน1 ปีเต็ม
Total Shop ศูนย์รวมเครื่องมือช่างมีจำหน่ายมากกว่า30 สาขาและร้านค้าตัวแทนทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยโอ้โห
สินค้าคุณภาพนี่ครับโอ้โหเครื่องมือช่างครับ สายช่างหรือใครอยากจะเป็นช่างชอบอะไรแบบนี้โอ้แนะนำครับคุณภาพมาก
คุณภาพ
ผมลองแล้วผมลองไปหลายอย่างนะดีมากครับ
ครับอ่ะ เอ๊ะทำไมวันนี้เราใส่เสื้อแบบนี้เนี่ย
ก็ช่วงนี้ชีวิตมันจะจืดๆหน่อยก็ให้มันมีสีสันกับชีวิตบ้าง <laughs> ชีวิตได้มีสีสันบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> เอาละวันนี้ก็คือวันที่ 19 สิงหาคมนะครับเราเนี่ยถ่ายทำเนี่ยเทปเนี่ยวันที่ 19 สิงหาคมเราจะย้อนกลับไปใน1อาทิตย์เนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่แล้วที่เราเขย่าโซเชียลนะจนมาถึงวันนี้ มันมีอะไรบ้าง
อ๋อที่เลื่อนเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านเลื่อนดูไปเรื่อยเลื่อนไถไปเรื่อยก็จะเจอตอนนี้ก็เป็นเซเลบบ้านกกอกครับคดีเซเลบบ้านกกอก
ข่าวดังเลยข่าวดังเลย มีที่ไหน จาก 20 ขยับไป 26
ศาลอุทธรภาค 4นะ พิพากษาชั้นอุทธรณ์พิพากษา จากครั้งแรกเนี่ย ประมาททำการโดยประมาทจนผู้อื่นเสียชีวิตครั้งนี้เป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลเลย3 คดีเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลมาตรา288อ่ะหนักหนัก
หนัก
แล้วก็ภาคเด็กอายุไม่เกิน15 ปีแล้วก็อำพรางศพโอ้โหเต็มข้อ
ล่อเต็มแข้งเลยอย่างนี้
อุทธรณ์ยังไงให้เพิ่ม โอ้โห คดีนี้ต้องบอกว่าเป็น มหากาพย์
มหากาพย์นะ
ยาวนานนะตั้งแต่ปี63ใช่ไหมตอนนั้นผมยังอยู่ในเรือนจำนะ ขนาดผมอยู่ในเรือนจำเนี่ย เห็นผ่านทีวีแวบๆคดีนี้ก็อยู่ยาวนานมากนะครับ คือ ก่อนหน้านี้เขาชื่ออะไรนะคุณ เขาเรียก ลุงพล
แล้วแต่ FC ก็เรียกลุงพล
FC เรียกลุงพลบางคนเรียกพล คนเรียกบักพลคนเรียกพลอันก็แล้วแต่ความนิยมชมชอบนะครับแล้วแต่ใครจะเรียกไงแต่คดีนี้
แล้วแต่
มันเริ่มตั้งแต่ปี63จากกรณีการ เสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับ หลายๆคนเป็นผู้ต้องสงสัยหนึ่งในนั้นก็คือ
เขานี่แหละ
เขานี่แหละเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ จากคลิปที่เราเห็นตอนนั้นตอนที่ไปเจอ ศพน้องเขา ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็แบบว่าเนี่ย ผู้ร้ายต้อง ไปแล้วไปอยู่นู้นตรงนี้ผู้ร้ายต้องอายุเท่านี้ น้องแน่เสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอะไรอะไรอย่างเงี้ย มึงรู้ได้ไง เอานี่ถามด้วยความสงสัยมึงรู้ได้ไง
เออเออ
ตามหลักอะสมมติถ้าเป็นหลังไปเจอ หลาน
โอ้โหช็อก
เสียชีวิตอย่างนี้ สิ่งแรกที่คือช็อกแหละต้องแบบ
ใช่
แต่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างนั้นหรอกว่า
ไม่อธิบายได้ไม่ได้
มันสามารถว่าคนร้ายต้องไปนั้นต้องไปนี้ต้องไปสกัดตรงนี้ตรงนี้นะคนร้ายคือมันเหมือนพูดให้ไกลตัวไป
เออ
ให้ไกลตัวไปอย่างเงี้ยมันจากคำพูดคนเนี่ยเริ่มไม่เชื่อจากตรงนี้เยอะ
อืม
แต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่จากสื่อหลักจากสื่อออนไลน์เนี่ย รายงานข่าวเขาติดตามชีวิตเขาตลอด 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ตอนนั้น
จนทำให้เขาเนี่ย
ทำ เขาเนี่ยกลายเป็นเซเลบบิวตี้บ้านกกอกเป็นยูทูบเบอร์มีสร้างรายได้มี FC มากมาย มีคนบริจาคมากมายจากคนที่ฐานะไม่ค่อยดี กลายเป็นมีฐานะขึ้นมาได้อะไรประมาณ
อ๋อเงินที่เขาได้จากการบริจาคแล้วเนี่ย
ใช่จาก FC จากรายได้จากการขายของจากเขามีงานโชว์ตัว
อืม
เดินแบบถ่ายแบบแล้วก็เต่างอย เขามีงานโอ้ยออกสื่อมากมาย
นะเขาว่าช่วงเขาฮอตฮอตนี่นะ นั่งแดกข้าวกับไข่เจียวเนี่ยคนดูเป็นล้าน
เป็นล้านเนี่ยชั่วโมง
อุ้ย ก็แดกพูดสินั่งกินข้าวไข่เจียว
โอ้ช่วงนั้นเขาฮอตมากช่วงนั้นเขาฮอตได้ไงเขา
เขาคงตักท่านี้นะ
กินข้าวแล้วก็มีคนดูตอนนั้นมีคนติดตามชีวิตเขามากมาย บางคนสงสารไม่เชื่อว่าเขาเป็นฆาตกร
อืม
บางคนปักใจเชื่อแต่แรกแล้วว่าไอ้นี่มันฆาตกร
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลักฐานเนี่ยแหละ หลักฐานนี่มัดตัวเขาอย่างการให้การของเขา วกวนไปหมดไม่สามารถระบุตัวเองได้ว่าช่วงเวลานั้นอยู่ไหน
อืม
จากคำให้การที่วกวนแล้วก็จากหลักฐานจากพยานปากเอกเรียกพยานปากเอกพยานปากสำคัญอย่าง
อืม
พระอธิการบุญมา
อืม
ที่บอกว่าช่วงเวลานั้น ไอ้คนเนี้ยมาหา
อ่า
แล้วบอกว่าน้องหาย
อ่า
แต่ถามว่าตอนนั้นน่ะในหมู่บ้านยังไม่มีใครรู้เลย
เออ
พอถามว่ารู้ได้ยังไงว่าน้องหายบอกว่าเมียโทรบอก
อืม
เมียโทรมาบอกแต่ไปให้การอีกทีว่ามีทั้งบ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียว
อืม
แล้วโทรกันยังไง ติดต่อกันยังไงอันนี้คือการให้การแบบนี้
เมียออกไปหยอดตู้เปล่า
แล้วจะโทรศัพท์อยู่ที่เมีย
อ๋ออยู่ที่เมียด้วย
แล้วมันโทร ยังงงไปหมดก็เป็นอย่างนี้แล้วก็พยานปากสำคัญเลยลุงแบมพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิม
อืม
ว่าเห็นเขาอยู่ บริเวณนั้น
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาไม่อยู่ตรงนั้นแต่เนี่ยเขายืนยันเลยว่าอยู่บริเวณนั้นเขาไม่มีความจำเป็นต้องโกหกไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขายืนยันว่าเห็นอยู่บริเวณนั้นแล้วก็อะไรหลายหลายอย่างมากมายสุดท้ายเนี่ย
อืม เออเออ
หลักฐานสำคัญคือ เส้นผม
อืม
น้องเนี่ย ไปอยู่ในรถ ของลุงพลแล้วเส้นผมมันมีรอยตัดแล้วมันตรงกันนี่คือหลักฐานเด็ด
อ่า
หลักฐานมัดตัวเขาแต่สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่แบบว่าที่เป็นวลีเด็ดของเขา ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งนี่ ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งไม่ใช่บทสวดจะต้องมาพูดเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ความ ถ้าพูดไม่เหมือนกันถ้าพูดไม่เหมือนกันทุกครั้งเนี่ยสำหรับผมนะ ไอ้ที่นั่นเขาเรียกโกหก ความจริงพูดกี่ทีมันก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่า
คุยกันมันเหมือนเดิมเออ
อาการพูดอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่เนื้อหามันจะต้องเหมือนเดิม
เนื้อหาเหมือนเดิมแต่ว่ามันอาจจะส่งรายละเอียดในเรื่องลงเข้าไปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนอกจากว่าพอคุณพูดเก่งขึ้นคุณเริ่มคิดได้คุณก็เอ้ยตรงวันนั้นมันมีอันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะ
แต่คือ เพิ่มขึ้น ใช่ มันนี้ เนื้อหาเนื้อเรื่องมันจะต้องเหมือนเดิม
มันต้องเหมือนเดิม
อะไรความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันก็เพราะอย่างนี้หรือเปล่าถึง26
โธ่
ปี <laughs> ความจริงไม่ต้องเป็นพูดเหมือนกัน
คือน้อยมากนะ ไม่ใช่ว่า จะเห็นเหตุการณ์แบบนี้ได้นะส่วนใหญ่เราผ่านเรือนจำมาก็เยอะ ชั้นต้นเท่านี้ ไปอุทธรณ์เพิ่มมาเท่านี้
ผมเคยเห็นเลยว่าชั้นต้น ชนะ
อืม
ไอการติดใจอุทธรณ์แพ้แล้วไปยื้อกันฎีกาอีกทีว่าจะอยู่หรือจะไป
อ่า อ่า อ่า
จะเป็นแบบนี้บางทีก็หลุดบางทีก็ไปแต่เนี่ยตั้งแต่ต้นเลย
อืม
ต้น20 อุทธรณ์
อืม อืม
26 ฎีกาล่ะ ฟังทนายเดชานะครับ ทนายเดชาบอกว่าเปรียบเสมือนมวย3ยก แพ้ไป2ยกแล้ว
อืม
แล้วยก2เนี่ย เสียอาการ
อืม
ยก3มีทางเดียวจะชนะได้ก็คือต้องน็อกซึ่งมันยากมาก
อืม
เขาจะมีความสามารถพอที่จะหาหลักฐานมาหักล้างได้หรือไม่
อืม
จะมีความสามารถขนาดนั้นหรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า เราเปรียบเทียบอย่างนี้หากเขาไม่มีเงิน
ย้อนกลับไปเป็นคนธรรมดาเหมือนตอนแรก
เป็นคนธรรมดาไม่มีเงินไม่ได้เป็นเซเลบไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ ไม่ได้มีแสงไม่ได้มีเสียงไม่ได้มีอะไรเนี่ย เขาจะสู้ไหม
อืม
หากไม่มีเงิน
เพราะสู้ต้องใช้เงิน
จะสู้ไหม ต้องใช้เงินมากมาย
อืม
ต้องใช้เงินมากมายแล้วเขาจะสู้ไหมมันก็น่าคิดแต่ปัจจุบันนี้เขาเลือกที่จะสู้เพราะเขามีเงินที่จะสู้ ในยุคสมัยที่เขาดังเนี่ยว่ากันว่ามีทัวร์รถบัสอะไรไปหาก็เลยนี่คือหมู่บ้านยูทูบเบอร์เลย ยูทูบเบอร์ไปถ่ายทำมากมายมีรายได้อะไรจากตรงนี้กันมีส่วนได้ส่วนเสียกันมากมายถึงขั้นคณะ โรงเรียนทัศนศึกษาไปบ้านเขาเลยอ่ะ ไปดูอะไรกัน ตอนนั้นเขาดังอ่ะหรือมันจะเป็นลักษณะว่าเขาขี่หลังเสือหรือเปล่า
อืม
ขี่หลังเสือแล้วไอ้กูเว้ยขี่หลังเสือแล้วกูลงไม่ได้เว้ยกูลงสู้ให้ถึงที่สุดเว้ย
น่าวิเคราะห์ดูอืม
แล้วไปสุดที่ตลอดชีวิตหรือเปล่า <laughs> ประหารหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
เออ
แต่วันที่เขาออกศาลนั้นมี เขาเรียกว่ามีคนไปให้กำลังใจเขาก็มีส่วนหนึ่ง ปู่มุนี
ปู่ได้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วปู่ไปครั้งแรกเนี่ยตอนที่เขาไปขึ้นศาลครั้งแรกที่ว่า20 ปีปู่ก็เอาดอกไม้ไปให้
ดอกไม้เขาเรียกดอกไม้จิงกาเบลอะไร
เขาบอกดอกจิงกาเบล
ผมดูไงก็พวงหลีด
ในนั้นมีแต่ช้อนหมดเลย
<laughs>
ช้อนสั้นที่เขาใช้ในเรือนจำหมดเลยไอ้ปู่ไปคิดได้อะสุดยอดอะ
วันนี้ล่าสุดปู่มุนีก็ไปให้กำลังใจเหมือนเดิมโดยการใส่ชุดนักโทษและมีโซ่ตรวนเส้นใหญ่
โอ้คู่นี้เขารักกันดี
คู่นี้เขารักกันดีคู่นี้เขาเกื้อหนุนจุนเจือ คู่นี้เขาไม่ทิ้งกันไปให้กำลังใจกัน
ไปให้ถึงที่เลยใช่ไหมโอ้โหเอาใส่พานไปให้เลยนะ
หลังจากตัดสินแล้วเนี่ย ภาพที่เราเห็นในสื่อ ศาลอุทธรณ์นะตัดมา26 ปีภาพเห็นในสื่อพอเขาเห็นสื่อนี่
นี่เขาโชว์ให้สื่อเลยเหรอ
ชู 2 นิ้วเลย
ไม่สลดเลยนะอย่างเงี้ยถือว่าไม่
ไม่สลดไหมเฮ้ยเขาจะสื่อความหมายอะไรสองห่อใส่ไข่ ซีหมอเซ็ตยอสูตรต่อสูตรพอซีหมอสองห่อใส่ไข่หรือว่าขอลิปโพสักขวด แต่ที่ตรงนี้ถ้าจากประสบการณ์แล้วนะจากที่เราเคยเป็นทรชนขึ้นลงขึ้นศาลบ่อยๆการกระทำแบบนี้ไม่สลด ไม่สำนึกไม่สลดไม่สลดแบบเนี้ยเป็น
ไม่สำนึก ขณะเราเจอคนที่มันไม่สลดจริงๆอ่ะมันยังไม่ทำเลยมันก็เก็บไว้ในใจก็เดินเจอสารมันก็เก็บแต่ข้างใน
เก็บไว้ในใจคือศาลต้องเคารพ
มันก็แบบ มันข้างมันเก็บไว้ในใจไม่ใช่แบบเล่นสื่ออะไรอย่างเงี้ยโอ้มัน
ใช่เก็บไว้ในใจต้อง ไปเล่นสื่ออย่างนี้ไปเหมือนไม่เคารพศาลเหมือนไม่เคารพศาลไปทำแบบนี้มัน น่ามันไม่น่าเลยไปทำแบบนี้ก็คือว่าเขาเป็นหรือเป็น character เขาไปแล้ว
อ่า
เพราะเขาไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแล้วเขาเป็นเซเลบไงเขาเป็นคนดังไงเขาเป็นคนดังเขาเห็นกล้องไม่ได้แล้วเขาจะต้องมี
อืม อืม
reaction
อ่า
ถูกไหมนี่คือ reaction ของเขา ที่รู้ๆมุกดาหารรับไม่ไหว
อืม
โทษเกินบางเรือนจำรับได้แค่15 ปีต้องเข้าใจโทษเขาเกิน15เขาก็ต้องย้ายไปนครพนมมั้ง
อ่า ถ้าวันหนึ่งมัน สิ้นสุดคดีอะไรอาจจะมาแถวคลองเปรมบางขวางก็เดี๋ยวเราอาจจะได้เจอกัน
ใช่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปมีจากก่อน
ผมไปดูคลิป ท่านเลวัต
ทะเลวัดทะเลวัด
คุณอาเลวัตโอ้โหวิเคราะห์ผมดูตั้งแต่เขาวิเคราะห์ตั้งแต่ศาลชั้นต้นแล้วนะ
อืม
เขาวิเคราะห์ว่ากรณีแบบนี้รูปคดีแบบนี้มันไม่น่าใช่ประมาทนะไม่ใช่กระทำการประมาทน่าจะเป็นเจตนาเลย
อืม อืม
ตอนนั้นนะโอ้โหอาเลวัตโดนถล่ม
อืม FC เขานะโอ้โห
FC เข้าไปถล่มเข้าไปด่าเสียสาเสียเทเสียจนเป็นคดีความกันจนถึงขั้นต้องออกมาบวชเลยอ่ะ
ไอคนนั้นน่ามาขอ
บวชคนนั้นน่ะต้องมาโอ้โหเป็นคดีความกันหมิ่นประมาทอะไรกัน ตอนนั้นอาวิรวัฒน์เขาวิเคราะห์แบบนี้เขาวิเคราะห์ด้วยประสบการณ์
อืม อืม
จากการทำงานด้านกฎหมายอะไรเขาเป็นตำรวจเขารู้กฎหมาย เขาวิเคราะห์งั้นแล้วที่สุดแล้วเนี่ยศาลอุทธรณ์ตัดสินแบบนี้เหมือนที่ท่านเลยว่าเขาวิเคราะห์เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยเขารู้กฎหมายเป๊ะเลย
แล้ววันนี้มี FC เข้าไปไหม
เงียบๆนะช่วงนี้เงียบๆก็ยังพอมี
เขาต้องมีบ้าง
ศาลตัดสินด้วยอะไรศาลรู้ได้ไงลุงพลทำ
อืมนั่นน่ะสิ
มึงก็ดูข่าวดิ
ศาลเนี่ยคือเขามีหลักฐานมีโหตำนะ
ใช่ไอเราส่วน FC รักกันชอบกันอันนี้เข้าใจเห็นใจเขา
เข้าใจเข้าใจ
คนเชียร์เขาก็เชียร์คนรักเขาก็ต้องเชียร์แต่ทีนี้เราต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงหรือไม่เชื่อศาล
เออ
หรือพวกคุณไม่เชื่อศาลไม่เคารพศาลก็หลักฐานมันมาชี้ชัดอย่างนี้มีทางเดียวเขาอยากจะรอดเขาก็ต้องไปหา หลักฐานหาอะไรมาหักล้างแต่ตอนนี้หลักฐานมันมัดแน่นเหลือเกินเนี่ยยิ่งดิ้นยิ่งดิ้นยิ่งรัดเหมือนงูเหลือมรัดยิ่งดิ้นยิ่งรัดเราออกอาวุธสเปรปะให้การเนี่ยความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งเนี่ย
มาสู้กันไป แล้วมีคนก็ถามอย่างเงี้ยว่าเอ้ยแล้วอย่างเงี้ยเข้าไปจะเจอหนุ่มน้าไหมล่ะ
อย่างนี้ผมดูคลิปอะไรวัดเขาบอกกรณีวิเคราะห์เข้าไป พอคดีตัดสินมีคนพูดถึงหนมน้าเยอะเข้าไปจะโดนหนมน้าไหมเข้าไปจะไปเก็บสบู่ไหม
อืม
ไปโกงตึงๆไหมอะไร มีเยอะนะผมดูเนี่ยจากอายุลุงพลเนี่ยตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
มี50 อัพผมอ้าวคิดว่าเออ
49 50 รุ่นพี่ผมไม่กี่ปีหรอกผมเลยไม่อยากจะเรียกลุงไง
หรือ60อ่ะ
ยัง
ยังนะ
40ปลายๆ50ต้นๆประมาณเนี้ยก็อายุไม่มากมากกว่าเรา
เรียกพี่เรียกพี่
3-4 ปี เรียก
เรียกลุง
ลุงเลยพ้นพ้นบักพ้น ก็มัน
เออ
นั่นกันเราไม่ได้ผมไม่ได้ไปนับถือเขานะ
อ่า อ่าอ่า
ผมส่วนตัวไม่รู้จักเขาเนี่ยแต่ถ้า FC เขาจะเรียกเขาลุง
อืม
ไอ้ก้อนนี้เข้าไปจะโดนไหมหนมน้าความคิดผมเนี่ยหนมน้าหนมน้าอาจจะ สำหรับ ส่วนใหญ่เป็นสำหรับวัยรุ่นหน้าอ่อนๆแต่ถ้าเขาชอบทางนั้นก็อีกเรื่อง
อืม อืม
เขาชอบเขาไปพร้อมใจทางนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม แต่ที่แน่ๆที่ผมเข้าถ้าเข้าไปแล้วต้องเจอแน่ๆเลยเนี่ย หิดตะมอย
กากเกลื่อน
กากเกลื่อนหิดตะมอยโรคผิวหนังเนี่ย
เพราะว่า หิตมอยในเรือนจำอากาศเกลื่อนเนี่ย มันรู้ใครคนใหม่
ใช่มันรู้ใครคนใหม่
มันจะต้องเข้าไปหาคนใหม่
มันเป็นเชื้อเฉพาะถิ่นคนใหม่เข้ามามันจะไปต้อนรับอย่างสาสมเลยตามรูปคดีเลยผมว่าได้คันขยเยอ ผมว่ากลางค่ำกลางคืนได้นอนลีด ให้สายขาดเกาให้แบบให้สายขาดผมว่าได้ลีดแน่นอนเพราะว่ามันชอบไปกัดกินคนใหม่หิดกากเกลื่อนสังคังอะไรพวกเนี้ยเป็นแน่
เพราะว่าคุณอยู่กับคนหมู่มากไม่มีสะอาดไม่ได้มีเหมือนข้างนอกนะเครื่องอบผ้าไม่มีไป <laughs> สาดกันไป
คุณได้เจอแน่ก็อยู่ที่การปรับตัวของคุณแล้วรูปคดีแบบนี้นะ
เจอแน่นอน
เกี่ยวกับเด็ก
อืม
เกี่ยวกับอะไรเนี่ย คนในเรือนจำเขาไม่นิยมกัน
อืม
เขาไม่นิยมท่านี้ก็ขึ้นอยู่กับการวางตัวของเขาแล้ว
แต่มันเป็นไปได้ไหมเขาเป็นคนดังเป็นเซเลบอ่ะเข้าไปอ่ะ
ก็มีช่วงแรกๆก็อาจจะมีส่วนมีสตุ้งสตังก็อาจจะมีคนนั่นแต่ลึกๆส่วนมาก
เออ
ส่วนใหญ่นักโทษไม่ค่อยชอบคดีพวกนี้
อืม
ไม่ค่อยชอบคดีพวกนี้เดี๋ยวอยู่ๆไปพฤติกรรมของเขาเขาจะเป็นคนก้าวร้าวเกรี้ยวกราด
อืม
2 บุคลิก 3 บุคลิกอะไรไม่รู้เนี่ย
อืม
คุณจะไปทำนิสัยอย่างนี้ข้างในไม่ได้นะ
ถ้าคุณอยู่แถวบ้านคุณเนี่ยคุณภาษาเดียวกันน่ะคุณมีพวกเยอะมันก็พอไปได้แต่ถ้าเกิดคุณถูกตัดสินแล้วมันย้ายเรือนจำกลางอ่ะอืม
พอไปได้ มันย้ายถิ่นย้ายฐานแล้วคุณจะไปทำทรงกากันเหมือนที่คุณทุบนักข่าวเนี่ย
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะคุณไปทุบนักโทษนี่คุณโดนสับศอกกระบอกตานะบอกเลย คุณจะไปกากันอย่างนั้นไหมคุณต้องวางตัวใหม่คุณต้องเปลี่ยนไปอีกเยอะผมดูแล้วแล้วเนี่ยเขาไปอยู่ในเรือนจำแล้ววิธีการสู้วิธีการอะไรของเขามันก็จะยากหน่อย
สมมติถ้าเกิดเขาอยู่จริงๆเนี่ย สมมตินะสมมติจริงๆต้องติดแล้วเนี่ยนะ ผมว่าประมาณ 7-8 ปีเนี่ยน้อมน้อมถ่อมตน
อาจจะนอบน้อมถ่อมตนหรืออาจจะรับไม่ได้เลยคนข้างนอกก็วิเคราะห์ไปต่างๆนานาแต่ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ที่ผมเลื่อนผ่านในคอมเมนต์เอกฉันท์ ส่วนใหญ่ก็ยินดีกับที่ศาลตัดสินส่วนใหญ่ยินดีส่วนใหญ่ไม่ส่วนใหญ่ยินดีกับศาลส่วน FC เขาผมก็เข้าใจ FC ก็เชียร์กันไปคนรักกันชอบกันก็เชียร์กันไปแต่ทั้งนี้นั้น ความจริงนี่คือหนึ่งเดียวอะความจริงคือหนึ่งเดียวผิดก็ต้องว่าไปตามผิดกฎแห่งกรรม กรรมใดใครก่อเขาทำกรรมไว้อะไรไว้มันก็ต้องมาเจอแบบนี้ลุ่งขึ้นมาแป๊บหนึ่งโอ้กรรมแสดงตัวเร็วมากเลยลงไปเร็วมากเลยอะไรประมาณนี้ครับผมก็ดูแล้วแบบว่า ยังไม่จบคดีนี้ยังไม่จบอาจจะ ถ้าฎีกาจะถึง อาจจะถึง2 ปีข้างในหรือศาลฎีกาอาจจะไม่รับหรืออะไรแล้วแต่นั้นเราก็
แล้วแต่เราก็ยังไม่รู้นะ
แต่ที่แน่ๆก็นั่นแหละก็คงต้อง ดูกันต่อไปเซเลบบ้านกกอก
และผมรู้ว่าเขาเนี่ยชอบร้องเพลงชอบเต้น อาจจะ
เต่างอยเต่างอยผมดูเรือนจำทุกเรือนจำเขาจะมีโครงการ To be number one นะครับสำหรับนักโทษที่กล้าแสดงออกดนตรีการเล่นเต้นร้องเพลงยกตัวอย่างพี่เสกโลโซ
To be number one
ที่คุณเห็นพี่เสกโลโซออกมาได้นั่นไม่ใช่นั่นถือว่าอภิสิทธิ์ไหม ถือว่าอภิสิทธิ์ในนิดหนึ่งเพราะว่าเขามีความสามารถเขามีโครงการ To be ว่าก็ผมไม่เชิงอภิสิทธิ์นะเพราะว่านักโทษทั่วไปที่มีความสามารถในการร้องรำทำเพลงเต้นรำก็ออกมาแสดงข้างนอกอยู่แล้ว
ออกมาเยอะคือบอกให้ออกมาเยอะด้วย
ออกมาตั้งนานแล้วแต่เพียงว่าพี่เสกเขาเป็นคนดัง
แต่พี่เสกเนี่ยโอเคเขาเป็นคนดังใช่ไหมสื่อจับจ้องเขาใช่ไหม
ใช่จริงๆอะที่ทุกครั้งที่พี่เสกมาคุณสังเกตที่ออกมาทั้งหมดก็นักโทษทั้งนั้นแหละนี่คือสำหรับคนที่ชอบร้องเล่นเต้นรำคือมีอภิสิทธิ์ To be number one นะครับมีโครงการอยู่นี้ทุกเรือนจำได้แน่ได้เข้าอาจจะเข้าโครงการนี้ได้แน่
ลุงพลชอบร้องเพลงได้เข้าแน่ อ่า
อาจจะผมเชื่อว่าเขาได้ไปเต่างอยข้างใน
เออเออ
เต่างอยเต่างอยได้เต้นได้ร้องได้ร้องไม่หยุด นี่คือยุคนี้แต่ถ้าเป็นยุคแบบพวกผมเนี่ย คนใหม่เข้าห้องมาเขาจะมีวิธีรับน้องถูกไหม เฮ้ยร้องเพลงดิเฮ้ยเต้นดิเฮ้ยร้องเพลงดิเต้นดิ อะไรประมาณเนี้ย ก็อาจจะได้อาจจะร้องเต่างอยอยู่ก็ได้ตอนนี้ได้แต่รับประกันว่าได้เต่างอยใน To be number one
อืม
ถ้าเขาให้ความร่วมมือนะ
อืมอืม
ถ้าเขาไม่ดื้อนะ
เออ
อยู่ในกฎเกณฑ์เอ้ยคุณมีความสามารถร้องเล่นเต้นรำคุณมีผลงานอยู่คุณก็ต้องมาร้องให้เพื่อนๆฟัง
ลองดูนะ
เหมือนพี่แพท Power Pat เห็นไหม
เออ ดีทั้งวันน่ะ
คุณมีความสามารถอะไรก็ทำ
แกก็ดีทั้งวันเลยกีตาร์
แต่ไม่รู้ว่าอย่างพี่เสกออกมาคนฟังทั่วประเทศคนให้กำลังใจแต่ถ้าเต่างอยจะแสดงบ้างจะมีคนดู <laughs> คนละแบบนะคนละแบบรูปคดีคนละแบบอะไรประมาณนี้นี่คือ
อ่า
เรื่องราวของเซเลบบ้านกกอกนะครับโอ้โห
กอกนะฮะ นี่มันมีนี่อีกเรื่องวอลเลย์บอลไง
อ๋อวอลเลย์บอลตอนนี้กำลังสะเทือนเรือนลั่น ในโลกกีฬาในโลกวอลเลย์บอลตอนนี้นะครับ ทีมชาติเวียดนามนะครับ ชุด U21 ศึกชิงแชมป์โลกนะครับ
อืมอุ้ย
ปรากฏว่า FIVB สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ตัดสิทธิ์ทีมนี้เลย นักกีฬาคนนี้เบอร์ 12 ชื่อดังที่ฮองหรือสื่อในไทยเรียกเขาว่า ตู้แช่ ชื่อตู้แช่ ผมดูเขาเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นรูป
อืม
ดูรูปไว้ ก็ดูยังไงมันก็ไม่ใช่ผู้ชายมันก็ไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะมันดูไงมันก็แบบ มันไม่ใช่อ่ะนะถูกตัดสิทธิ์ ทุกแมตช์ที่ตู้แช่ลงเนี่ย ปรับแพ้ 3-0 หมด แล้วถูกถอดชื่อออกจาก FIVB เลย แต่เนี่ยเวียดนามยังก้ำกึ่ง บอกว่าอาจจะผิดเพราะว่าเรื่องอายุส่งอายุผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่มึงจะอะไรมึงก็โกงอยู่ดี แต่ทั่วโลกเนี่ยเขามุ่งประเด็นว่า มึงตรวจเพศไม่ผ่านหรือเปล่า ตรวจโครโมโซมไม่ผ่านหรือเปล่า
อืม
เพราะมึงดูยังไงมึงก็ไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะ
อืมอืม
ดูไงมึงผู้ชายอ่ะ
เออ
แล้วมึงตั้งแต่การแต่งตัวอะไรแล้วก็เวียดนามเขาไม่ใช่เพิ่งทำแบบนี้เขาทำแบบนี้ตลอด ตอนนี้ฮือฮาไปทั่วโลก มันเป็นเอฟเฟกต์เกิดจากอะไรรู้ไหม เกิดจากวอลเลย์บอลซีวีลีก
อืม
ไทยของเราเนี่ย เจอกับทีมเวียดนาม
อืม
เวียดนามเนี่ยในประวัติศาสตร์นะ ตั้งแต่ก่อตั้งวอลเลย์บอลมาไม่เคยชนะไทยได้เลยใช่ไหม
โอ้โห
ไม่เคยชนะได้เลยในรอบ 36 ปี ไม่เคยชนะไทยได้เลย
36 ปีไม่เคยชนะเลยนะ
ไม่รู้จักคำว่าชนะเลย
โหสแล้วแข่งกี่ร้อยแมตช์ก็ไม่รู้
โอ้โหแข่งกันมาอย่างยาวนานหลายแมตช์ไม่เคยชนะได้ จนมาถึงศึกซีวีลีกแมตช์แรกก่อนที่ไทยที่โคราช ไทยชนะไป 3-2 แต่มีลูกหนึ่ง ลูกที่เวียดนามคาใจคือลูกที่เขาตบลงไปแล้วเราเอามือไปลองได้ น้องบีมพิชยาฉายาควีนบีมคนนี้เก่งมากของไทยเอามือไปลองบอลแล้วบอลเข้ามือ แล้วเขาขอ challenge แล้วกรรมการไม่ให้ challenge เป็นแต้มของไทยโอ้ยพอจบแมตช์นั้นก่อนไทยชนะ 3-2 ก่อนนะ ทัวร์เวียดนามเขามากระหน่ำน้องบีมด่าฝาดเสียเทเสียด่าของเราตอบโต้ไปด้วยคำสั้นๆ แต่สะท้านไปทั้งโลก I am woman ฉันคือผู้หญิง โอ้โหเขาตอบอย่างนี้สิ
ความหมายมันคืออะไร
คืออะไร ก็กูเป็นผู้หญิงอ่ะ
และทีมนั้นเขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่ทำไมเราตอบแบบนี้
มันมีอยู่คนหนึ่งไง
อ่า
มันมีอยู่คนหนึ่งเบอร์ 10ไง น้องตู้เย็น
โอ้โหมีทั้งตู้แช่ตู้เย็นเลยเว้ยเฮ้ย
ไอ้ตู้แช่U21ไอ้ตู้เย็นเบอร์ 10เนี่ยเขาจับตาดูกันทั้งโลก ดูยังไงคุณดูในรูป
อืม
ดูยังไงว่าเป็นผู้หญิง มันมีตรงไหนที่บอกว่าเป็นผู้หญิง มึงกำยำกว่ากูอีกรูปพรรณสันฐานมึงนี่แบบโอ้โหแบบ
อ่า
มึงแบบมึ งไม่ใช่อ่ะ เราดูด้วยสายตาแล้วว่าไม่ใช่ พอแมตช์เนี่ยพอเราบอกว่าพอน้องบีมเขาคอมเมนต์ว่า I am woman สถานเลยทีนี้
อือหื
อีกอย่างเราต้องเราผมเชื่ออย่างนี้นะ FIVB ชอบประเทศไทยชอบวอลเลย์บอลไทยตั้งแต่วอลเลย์บอลไทยไประดับโลกเนี่ยกระแสวอลเลย์บอลตื่นตัวมากทุกแมตช์ที่ไทยแข่งเนี่ยชาวโลกเขาดูกันเป็นล้าน
โอ้โห
เหมือนว่าเฮ้ยมึงจะเล่นกับใครมึงจะอะไรใครก็ได้มึงอย่าแตะลูกรักกูนะฮะ <laughs> นี่คือสหพันธ์วอลเลย์บอลเขาก็ชอบไทยตั้งแต่มีไทยมาวอลเลย์บอลขนาดแล้วเนี่ยมีประเด็นกับเวียดนาม
อ่า
อีกแมตช์หนึ่งไปแข่งที่บ้านเขาบ้าง ปรากฏว่าเย่อกันไปเย่อกันมาเราแพ้เขาแล้วแพ้เขา3-2แพ้เวียดนามครั้งแรกในประวัติศาสตร์สำหรับเราเนี่ยแพ้ชนะกีฬา
อืม
คือกีฬาแต่ที่คนเขาคาใจคือไอ้ตู้เย็นเนี่ย ทำแต้มคนเดียว45แต้ม
โอ้โห
โอ้โหมันทำเกินระดับโลกอะ ลูกตบลูกอะไรมันโหดคุณคิดสภาพถ้าผู้ชายแข่งกับผู้หญิงเนี่ยเวลามันตบอัดผู้หญิงเนี่ยมัน เอาเปรียบเพียงใดมันอะไรเพียง
กำลังมันมากกว่า
กำลังมันมากกว่าความเร็ว speed ทุกสิ่งอย่างกล้ามเนื้อมัน ทำคนเดียว45แต้มทำไปได้ไง 4-5 ปีเนี่ยทั่วโลกสงสัยมานานแล้วแต่เพียงแต่ว่าเวียดนามยังไม่ไประดับโลก
อืม
เขาก็เลยไม่มีประเด็นอะไรอยู่แค่อาเซียนเอเชียแต่มาวันเนี้ย เขาดีกรีเขามีมากพอที่จะเข้าไปเล่นในระดับโลกแล้วจะมีแมตช์ในไทยเนี่ยวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่จะจัดในไทยเนี่ย
อืม
เขามาด้วย พอไอ้ตู้แช่โดนแล้วเนี่ย ไอ้ตู้เย็นก็คงต้องสายแล้วไอ้ตู้แช่โดนแล้วนะ
อืม อืม
ยังไม่รู้ประเด็นแต่ใช่ประเด็นนี้แหละโครโมโซมเนี่ยไอ้ตู้เย็นไม่เคยให้การตรวจเลย
อืม
ถ้ามึงเป็นผู้หญิงจริงมึงจะกลัวอะไรกับการตรวจผู้หญิงวะ
อืม
ผมก็อยากรู้เรื่องแค่นี้บอกว่าสิทธิมนุษยชน FIVB บอกว่าไม่มีอำนาจมากพอที่ไปละเมิดสิทธิ์เขาแต่ความเป็นจริงอ่ะเขาเรียกสปิริต ถ้ามึงทั่วโลกเขามองมึงเป็นผู้ชายไงแต่มึงมาแข่งวอลเลย์บอลผู้หญิงถ้ามึงเป็นผู้หญิงจริงๆมึงจะกลัวอะไรการตรวจเป็นผู้หญิงวะ
อืม
ทั่วโลกเขากดดันบางภาพหลุดมาเนี่ยกระโดดตบเนี่ย เขาหลามเป็นดุ้นเลยอย่างเงี้ยมันดูยังไงเป็นผู้หญิงท่านเนี้ยอย่างเนี้ยผมดูสถิติผมดู
คนสองเพศหรือเปล่า
เขาตรวจโครโมโซมได้อันไหนมันเยอะกว่ามากกว่าก็จะชี้ชัดว่าเขาเป็นกรณีนี้ไม่ใช่เพิ่งเคยเกิดนะ
อืม อ่า
ครั้งหนึ่งทีมอินโดนีเซียชื่อแมงกาแนง ดูเหมือนผู้หญิงกว่าอีก
อืม
แต่แรงอำมหิตเหลือเกินเนี่ยดูเหมือนผู้หญิงกว่าไอ้ตู้เย็นนี่อีกแมงกาแนงสรุปว่าเป็นผู้ชาย
อืม
ทั่วโลกไม่ใช่ไม่เคยมีชนิดกีฬาอื่นก็เคยมีการโกงกันแบบนี้แต่ครั้งนี้มันดูไงผู้ชายชัดเจนเนี่ยอย่างเขาดูสถิติตู้เย็นมันชื่อเหงียนทีบิ๊กเตียนแต่คนไทยเรียกว่าคำว่าเตียนเนี่ยมันจะอ่านเป็นตู้เย็นก็ได้ก็เรียกว่าไอ้ตู้เย็น
อืม อืม อืม
สูง188กระโดดสูงถึง 3.13 เมตรเนี่ย
โอ้ย3 เมตรกระโดดสูง3 เมตรเลยว่า3 เมตร 13เลย
เคยมีอยู่เกมหนึ่งในลีกเขาเนี่ยเกมเดียว ทำไป61แต้มเป็นสถิติโลกอ่ะ ในโลกนี้ไม่เคยมีนักวอลเลย์บอลผู้หญิงคนไหนทำได้ขนาดนี้นี่คือดีกรีของเขาเนี่ยเคยปฏิเสธมหาลัยโอเรกอนให้ทุนการศึกษาเพื่อไปร่วมทีมแข่งใน NCAA เนี่ยปฏิเสธทำไมโอกาสตัวเองปฏิเสธทำไม
อืม
ถูกไหมถ้ามึงโปร่งใสจริงปฏิเสธทำไมเนี่ยโอกาสชีวิตเนี่ยรายได้56ล้านดองต่อเดือนเนี่ยสูงสุดลีกเวียดนาม และวงเล็บยังไม่เคยตรวจโครโมโซมว่าเป็นเพศใดไม่เคยตรวจโครโมโซม
แหม56
ดองฮะเป็นเงินดอง
มันกี่บาทวะ
ก็สูงที่สุดบ้านเขาบ้านเราก็พอดีพอดีคือ สถิติที่มึงทำว่านี่มันเป็นสถิติโลกนะ ถ้ามึงเก่งขนาดเนี้ย ทั่วโลกต้องการตัวมึงด่วน แล้วทำไมเขาไม่เอามึงอ่ะ มึงต้องคิดแล้วเพราะมึงไม่โปร่งใสแล้วมึงจะไปปิดกั้นอนาคตตัวเองทำไมในเมื่อมึงเก่งขนาดนี้มึงก็ต้องไปทั่วโลกแล้วเป็นอย่างนักวอลเลย์บอลบ้านเรานะไปยุโรปไปอเมริกาไปทั่วโลกเนี่ยพรพันธ์เกิดปราชญ์เนี่ยไป MVP อยู่อเมริกาเนี่ยคือแค่ระดับเนี้ยเขาไปทั่วโลกได้แล้วแต่มึงสถิติโลกเลย61แต้มเนี่ยล่าสุดมึงกดไทย45แต้มเนี่ย ทำไมไม่มีใครเขาไอ้นั่นมึงวะทำไมไม่มีใครสนใจมึงแล้วมึงแค่ตรวจสมมติมึงตรวจเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงไม่ว่ากันสายตาผิดพลาดได้ แต่ถ้ามึงเป็นผู้หญิงเนี่ยมึงเป็นมนุษย์กลายพันธุ์หรือเปล่า เวียดนามเขาสร้างมนุษย์กลายพันธุ์มึงสร้างผู้หญิงยังไงอ่ะ ให้แม่งเหมือนผู้ชายมากอ่ะ ให้แม่งแข็งแกร่งมากอ่ะ ถึงขั้นเนี่ยแมตช์ล่าสุดก็คาใจเขาอุ่นเครื่องนะ เจอสเปนครั้งแรกเขาขย่มไทย 3-2 เขาคุยโวคุยใหญ่โตมากเขาเลยแหละคือผู้ยิ่งใหญ่ของเอเชียหนึ่งในโฟหนึ่งเอเชียคือทีมเต็งระดับแชมป์โลกเขาจะชอบคุยโวบ้านเขา แต่เนี่ยพอ ชนะไทยได้ 3-2 ขย่มไทยไปได้ 3-2 เนี่ยเขาอุ่นเครื่องเจอสเปน เขาก็มั่นใจว่าเขาเอาอยู่สเปนเนี่ยถ้าเจอไทยผมเชื่อว่าไทยชนะ เขาแพ้ แบบโบเลยแพ้ 4-0 ผมก็ไม่ได้เขาแข่งไง 4-0 เขามีแค่3หมดเลย 3-0 กับแบบต่อยเซตก็ยังแพ้เหมือนเล่นให้แพ้เหมือนการละครเพราะว่าโค้ชของสเปนเนี่ยถือเครื่องจับความเร็วมาเลย จับเลยความเร็วเนี่ยมันจะระบุได้ว่าผู้หญิงมันเร็วได้แค่ไหน แล้วมึงเร็วได้แค่ไหนแล้วเขาเหมือนเขาการละครน่ะ เล่นแบบว่าออกไปทั่วโลกจับตาเล่นแบบเครียดๆไอ้เหี้ยมาจับความเร็ว ศึกชิงแชมป์โลกในไทยนะครับว่ากันว่าเรากับ FVB น่าจะร่วมใจกันจับแม่งตรวจเลยถ้ามึงมั่นใจมึงมา ตรวจแน่นอนแต่ถ้ามึงไม่มานั่นหมายความว่ามึงยอมรับ เดี๋ยวเขาจะอ้างเจ็บนู่นเจ็บนี่ไม่มาหรือไม่ถ้ามันมาเนี่ยมันแข่งกับใครถ้ามันเข้าสู่ระดับโลกถ้าไอ้ตู้เย็นไปแข่งใครระดับโลกแนะนำโค้ชทุกทีมมึงถือไอ้เครื่องนี้ไว้ จับความเร็วมันเร็วเกินผู้หญิงไง เรื่องนี้มันผมว่าเป็นเรื่องอัปยศนะความอยากเอาชนะความอยากเอาชนะความอะไรก็แล้วแต่มันจนไม่เหลือศักดิ์ศรี
คือมันถ้าเราพูดแบบตรงๆนะ ไม่ว่าจะโกงรูปแบบไหนถ้าเป็นระดับโลกแข่งกีฬาแบบนี้นะคือ มันไม่ได้
มันไม่ได้จริงๆเพราะเป็น
มันต้องใช้ฝีมือมันต้องไม่โกง
ฝีมือใช่น้องไม่โกง
มันไม่แล้วจะเป็นแบบอย่างให้คนอื่นอยากเล่นกีฬาต่อไปได้ยังไง
เขา จะพัฒนาวงการกีฬาด้วยสิ่งนี้คือว่าเขาหาช่องโหว่ของกติกาแล้วก็ใส่ไปคืออะไรไม่รู้กูโกงก่อนพายทีมขึ้นมาสู่ระดับนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมึงจะปลดจะเปลี่ยนจะอะไรค่อยว่ากันเขาจะใช้วิธีแบบนี้มันน่าเกลียดผมดูแล้ว อันนี้ในกรณีทั่วโลกเขามั่นใจนะว่าไอ้ตู้เย็นเนี่ย ยังไงก็ไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่ผู้หญิงถ้าผู้หญิงตรวจไปแล้วถ้าผู้หญิงตรวจไปแล้วแต่เดี๋ยวมาเจอกันในแมตช์ที่ไทยจัดอย่างยิ่งใหญ่นะวอลเลย์บอลทั้งสายกีฬาวอลเลย์บอลจะดูคนไทยชอบดูวอลเลย์บอลสนุก
เดี๋ยวมาดูกัน
ดูกันว่าไอ้ตู้เย็นจะมาไหม
ว่า
ถ้ามาแล้วตรวจผลจะเป็นยังไงถ้าเป็นผู้ชายก็เนี่ย
ถ้าเขาไม่มาเราก็ชนะอยู่ดี
ไม่มาเราก็มองว่าเขาก็ยอมรับอะตอนนี้มันสถานการณ์มันบีบให้เป็นอย่างนี้ละก็ผมอยากรู้กันดูมา4 ปีแล้วตู้เย็นเนี่ย ไอ้เหี้ย มันเก่ง มันใช่เหรอใช่ผู้หญิงมันเกินมนุษย์อ่ะโอ้โห
เอาละฮะนี่ก็คือ เขย่าโซเชียลนะฮะในเราถ่ายเทปนี้ในวันที่
ครับผม
19 สิงหาคมก็เป็นเรื่องของในเรือนจำบ้านกกอกแล้วก็ตู้แช่ตู้เย็นนะฮะตู้น้ำดื่มแล้วก็ว่าไปนะอ่ะก็หวังว่าทุกคนฟังแล้วคงสนุกสนานนะครับแล้วก็มันมีอะไรตรงนี้ถ้าเกิดมีคำพูดคำจาหยาบอะไรเงี้ย
ขออภัยไว้ในที่ดีด้วย
คือเล่าแล้วมันให้มันสนุกสนานมันแต่ไม่ได้มีเจตนาจะอะไรนะครับแต่ก็ว่าไปนะเอาวันนี้ก็ใส่เสื้อใหม่อะนี่สุดท้ายนะฮะนี่
ครับผม
Total นะครับใครสนใจเครื่องมือช่างหรือเครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถไปซื้อเอามาใช้ได้สนับสนุนได้นะครับ Total จะได้มีกำลังสนับสนุนเราต่อไป
เนี่ยครับแต่เป่าลม
นี่เป่าลมใบไม้
เป่าหญ้าเป่าใบไม้เป่าทีบูน
มีหมดเครื่องล้างรถอะไรโชชีล้างรถมีทุกอย่างนะครับไปดูราคานะครับราคาสมเหตุสมผลคุณภาพด้วย
มีหมด มีทุกอย่างครับ แล้วคุณภาพด้วยครับ
อ่ะเดี๋ยวมาพบกับ เขย่าโซเชียล
EP ต่อไป
ว่าเราจะคุยเรื่องอะไรมีไปเรื่องไหนดี
จะเขย่ากันเรื่องอะไร ไปข้างบ้านมั้ง
ข้างบ้านอีกแล้ว สวัสดีครับ